สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลจินภัทรนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่งาน ทีเซลขับเคลื่อนโครงการ Life SCI Level Up Challenge 2020 เปิดเวทีสตาร์ทอัพสู่ตลาดโลก บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ ทีเซลขับเคลื่อนโครงการ Life SCI Level Up Challenge 2020 เปิดเวทีสตาร์ทอัพผลักดันสู่ตลาดโลก กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ หรือ ทีเซล จับมือร่วมกับศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเปิดตัวโครงการ Life SCI Level Up Challenge 2020 เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อส่งเสริมการบ่มเพาะกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพและนักวิจัยด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์และสุขภาพรายใหม่ และร่วมฟังเสวนาในหัวข้อ Life SCI Startup โอกาสความท้าทายและความเป็นไปได้ในการเติบโต โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านชีวภาพวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจ รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
ที่เราจัดตั้งขึ้นมาตามกฎหมายเลยเนี่ยเรามีหน้าที่ในการสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้มันเกิดธุรกิจอุตสาหกรรมทางด้านชีววิทยาศาสตร์ ซึ่งหมายถึงทางด้านการแพทย์ทางด้านสุขภาพ นะครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่เราใช้องค์ความรู้ด้วย เราจึงนำสิ่งนี้เนี่ยมาจัดเป็นโปรแกรม เรียกว่าหลักสูตรก็ได้นะครับที่เราทำในวันนี้เนี่ยสำหรับหาผู้ประกอบการรายใหม่ ซึ่งอาจจะ <coughs> ผ่านการคัดเลือกมานะครับแล้วก็เข้าสู่การเมื่อเลือกมาได้แล้ว มันจะเป็นลักษณะของการเหมือนกับฝึกอบรม training ให้ความรู้เพิ่มเติมเสริมความแข็งแกร่ง แล้วก็พาไปสู่ปลายทางก็คือการทำให้เขาเนี่ยต้องแข่งกันจนกระทั่งมีผู้ได้รางวัลชนะที่ผมพูดบนเวทีเมื่อสักครู่ ก็คือคนที่เก่งที่สุดก็จะได้รับโอกาสต่อยอดไปถึงระดับนานาชาตินะครับถ้ายังไม่ได้ก็สามารถกลับมาใหม่นะครับอันนี้เป็นหลักสูตรที่เราทำขึ้นมาเฉพาะสำหรับเรื่องนี้ จริงๆแล้วมันยังมีหลักสูตรอื่นด้วย ซึ่งเรากำลังเตรียมทำอยู่ เช่นเรื่องของการทำ online learning หรือว่าเป็นหลักสูตร non degree ส่วนหนึ่งไปเป็นหลักสูตร degree ได้ด้วยนะครับ ก็กำลังออกแบบกันอยู่นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็จะมีส่วนที่เราให้ทุน ทั้งนักวิจัยในมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัย หรือแม้กระทั่งเอกชนนะครับ สามารถจะมาทำงานร่วมกันช่วยกันพัฒนา Life Science Product Service แล้วก็เอาไปสู่การใช้ประโยชน์ครับ ระหว่างทางเรามีการสนับสนุนในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา เรื่องของการผ่านกฎระเบียบให้ได้ ซึ่งเรื่องนี้ยากมาก แล้วก็เรื่องของการระดมทุนครับ โดยรวมเนี่ยผมจะขอใช้เป็นการยกตัวอย่างแล้วกัน ตลาดที่ใหญ่มากเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลผิวพรรณและสุขภาพนี้คงทราบอยู่แล้วนะครับหลากหลายแสนล้านในอาเซียน เราเคยทำสำรวจว่าเฉพาะเรื่องของ whitening เนี่ย ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก มันก็เป็นหลัก แสนล้านเหรียญไปแล้วนะครับ ตลาดใหญ่มากครับ แต่ว่าเราจะไปกินตลาดนั้นได้อย่างไร เราคงทำเป็นเชิงโฆษณา marketing อย่างเดียวเนี่ยไม่รอด มันต้องมีความเข้มแข็ง แล้วก็มีปรัชญาบางอย่างเป็นตัว backup <coughs> ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ของจากธรรมชาติ นะครับ เราใช้องค์ความรู้จากงานวิจัยพิสูจน์ได้จริงอย.มานั่งอยู่กับเราในวันนี้เนี่ยเขาก็มีหน้าที่ต้องคอยบอกว่าจะมาเคลมแบบผิดๆถูกๆไม่ได้ เช่นบอกว่าอาหารเสริมหรือเครื่องสำอางนี้ช่วยแบบนั้นแบบนี้ มันต้องมีบทพิสูจน์ ตรงนั้นก็คือหน้าที่ของเราด้วย เพราะเราเป็นคนช่วยดูแลในเรื่องการทดสอบมาตรฐาน อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราทำอยู่ครับ ตลาดถัดมาก็คือตลาดที่เป็นยา ยาเนี่ยมันมี2กลุ่ม คือยา นวัตกรรม หรือว่ายาต้นตำรับ กับยา generic หรือว่ายาสามัญ ใหญ่ทั้งคู่นะครับ แต่ยานวัตกรรมมูลค่าจะสูงกว่าต่อหน่วย ยา generic ก็จะราคาถูก แต่คนใช้เยอะ เพราะว่าราคามันเข้าถึงได้ง่ายกว่า อันนี้ก็ใหญ่มาก ปัญหาคือว่าประเทศไทยนำเข้าเยอะ อันนี้คือจุดที่เราต้องแก้ เราต้องสร้างความรู้จากข้างใน ให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ เมื่อประเทศขาดแคลนยาและวัคซีนผลิตได้ด้วย ไอ้โซ่อุปทานตรงนี้มันขาดไป เราต้องไปสร้างในเรื่องความสามารถในการผลิตด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็ยังมีกลุ่มหนึ่งคือตลาดเครื่องมือแพทย์ เครื่องมือแพทย์เนี่ยเรามีผู้ประกอบการอยู่ประมาณเป็น 1,000-2,000 ราย เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการซื้อมาขายไปหรือนำเข้ามาแล้วก็ดูแลหลังขาย เรากำลังพยายามปรับส่วนนี้เข้ามา ให้สามารถวิจัยเองผลิตเองเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเจ้าของแบรนด์ หรือเป็นเจ้าของตัวการผลิตได้ เป็นเทรนด์อีกอันหนึ่งเมื่อกี้สืบเนื่องจากเทรนด์สุขภาพก็คือ ผู้ประกอบการอื่นๆ ซึ่งเขาไม่เคยทำเรื่องพวกนี้เขาหันมาแล้วนะครับ เช่นเคยทำชิ้นส่วนยานยนต์เคยทำอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีโปรแกรมเรียกว่า transformation เพื่อให้เขาก้าวเข้ามาเป็นผู้ประกอบการในสายของสุขภาพ และเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ได้ด้วยครับ
ซึ่งโครงการในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อส่งเสริม และบ่มเพาะกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพและนักวิจัยด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ และสุขภาพให้ดีขึ้นนั่นเอง ที่สำคัญนะครับยังได้มีการฟังการเสวนาในหัวข้อโอกาสความท้าทาย และความเป็นไปได้ในการเติบโต ต้องติดตามกันเลยนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นจะมีนักธุรกิจที่พัฒนาธุรกิจไปได้อย่างยั่งยืนได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองสำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบอลจินตพัฒน์แล้วนะครับบอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ